เปิดให้จองเป็นเจ้าของแล้วนะคะ วันนี้สำหรับรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่นนิยมนะคะ L สี่เจ็ดศูนย์แปด DT นะคะ คันนี้ปรับสภาพแล้วนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก็บงานเก็บสีเก็บรายละเอียดนะคะ เหลือเพียงแค่ติดเบาะรองนั่ง แล้วก็ติดแผ่นยางรองพื้นเหยียบให้นะคะ ตัวนี้ สี่สิบเจ็ด แรงม้านะคะ ตัวนี้เล่มครบเอกสารพร้อมชุดโอนลอยนะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ สอง ชิ้นใบระนาดผานหลังนะคะ เปิดราคาที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ปรับสภาพรอบคัน มีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว L สี่เจ็ดศูนย์แปด DT เสากลมนะคะ ลูกค้าสนใจก็เข้ามาทดลองขับนะคะ ต่อรองราคากันได้ที่หน้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นนะคะ ก็จะเป็นรุ่นเล็กลงมานะคะ สามสิบหก แรงม้านะคะ L สามหกศูนย์แปด DT นะคะ ตัวนี้ปรับสภาพแล้วนะคะ รอบคันนะคะ ก็จะเหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างเช่นติดเบาะรองนั่งนะคะ ติดฝาครอบข้าง ติดแผ่นรองพื้นพื้นเหยียบให้นะคะ สำหรับคันนี้ก็เปิดราคาที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับยางหน้าใหม่ ยางหลังใหม่นะคะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นให้เช่นกัน ใบดันดินหน้าผานหลังนะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าอยากให้ปรับแต่งตรงไหนเพิ่มนะคะ ก็สามารถเข้ามาระบุจุดได้เลยนะคะ ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะทดลองขับได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ สนใจโทรสอบถามได้นะคะ ศูนย์เก้าสี่ สองหกสี่ ศูนย์เจ็ดเก้าแปด ค่ะ ศูนย์แปดห้า แปดห้าสอง เก้าห้าหนึ่งห้า ค่ะ ศูนย์หกห้า สองแปดสอง หนึ่งหกแปดแปด ศูนย์หกสอง แปดหกสอง สองหนึ่งเจ็ดห้า ค่ะ ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะ